โอ้ออกลูกงอแงซะแล้วสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮนเมื่อคืนนี้ครับอือหือหงุดหงิดครับหลังถูกถอดออกจากสนามครับโอ้โห เลือดกำลังร้อนเกมกำลังเดือดนะครับ วิกเตอร์โอซิมเฮนครับแสดงความไม่พอใจกุนซืออย่างโรดี้กาเซียที่ถอดเขาออกจากสนามในช่วงท้ายเกมของเกมเสมอกับโบโลญญาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ โอซิมเฮนกองหน้าทีมชาติไนจีเรียของนาโปลีพบกับฝันร้ายในเกมเยือนโบโลญญานะครับที่สุดท้ายครับมันลงเอยด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ ครับหลังกดจุดโทษพลาดก่อนถูกเปลี่ยนตัวในช่วงท้ายเกม พร้อมระบายอารมณ์ใส่กุนซืออย่างโรดี้กาเซียเนื่องจากไม่พอใจที่ถูกถอดออกจากสนามโอซิมเฮนตอนนี้ดูเหมือนจะไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วแล้วนะครับที่เขาคว้าแชมป์สกูเดโตร่วมกับนาโปลีเนื่องจากโอซิมเฮนมีสายสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับรูดี้กาเซียกุนซือชาวฝรั่งเศสที่เข้ามารับไม้ต่อจากสปาเลเตในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะทำประตูได้ในช่วงครึ่งแรกครับแต่โชคไม่ดีเลยครับสโครฟสกี้ได้ปัดบอลด้วยปลายนิ้วออกจากนั้นครับโอซิมเฮนยังมีโอกาสดีสุดนะจากการสังหารจุดโทษนาทีที่เจ็ดสิบสามแต่ก็ยิงพลาดอีกครั้งครับแล้วหลังจากนั้นช่วงนาทีที่แปดสิบหกครับโอซิมเฮนครับถูกถอดออกจากสนามครับสร้างความไม่พอใจต่อแฟนบอลนาโปลีมากๆเลยส่งเสียงโห่ใส่โรดี้กาเซียที่ถอดโอซิมเฮนออกแล้วเอาควารัสคูเรียออกอีกนะครับในช่วงนาทีที่เจ็ดสิบหกแล้วปฏิกิริยาหลังจากนั้นครับการตัดสินใจของโรดี้กาเซียทำให้โอซิมเฮนไม่พอใจเหมือนกันนะครับโอซิมเฮนแสดงอาการหงุดหงิดชัดเจนขณะเดินออกจากสนามจนผู้สื่อข่าวของ ดี เอ แซด เอ็น นะครับบอกว่าโอซิมเฮนตะโกนใส่โรดี้กาเซียเป็นภาษาฝรั่งเศสว่าเขาต้องการให้เล่นด้วยกองหน้าสองคนทำงานร่วมกันเพื่อคว้าชัยชนะโอ้ตามภาพนี้พอดีเลยนะครับโอซิมเฮนชูสองนิ้วขึ้นมาเว้ย เล่นด้วยกองหน้าสองคนนะเพื่อคว้าชัยชนะโรดี้กาเซียรู้เรื่องไหมอะไรโอ้โห เอาละครับวืดบ้าจัดเลยนะครับไม่พอใจครับไปถอดเขาออกอีกแล้วบอลก็ตึงๆอยู่ด้วยนะครับศูนย์ศูนย์ทำไงไม่ได้แล้วครับโอ้โหโรดี้กาเซียน่าเสียไหมเนี่ยโอ้โหจัดไปให้วัยรุ่น